เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการไปล่า Ender Pearl แล้วก็เจ้า Blaze Rod นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เดินมาเรื่อยๆจนเจอกับคันนี้นะครับผม คู่ชิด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  เดี๋ยวผมขอป้องกันนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าผมได้ทำการไปลง mod ใหม่มา ซึ่ง mod นั้นก็คือ mod อุ้ย ผมโดน Wither Skele ผมโดน Wither Skele ตี อุ้ย อาวุธนี้ผมใช้เป็นอาวุธของคอสนะครับผมของคอส ผมได้ทำการไปลง mod อันอีกอันหนึ่งนะผมก็คือ mod Portal Gun นะผมก็คือเป็น ปืนทะลุมิติอะไรสักอย่างนี้แหละ ซึ่งเขามีหลายแบบมากแต่ว่าส่วนที่ผมจะทำเนี่ยก็คือเป็นปืนในจากเรื่อง Rick and Morty นะผม คือเขาว่ามันทำง่ายสุดก็เพราะว่าเราต้องการแค่ Ender Eye นะครับผมคันเดียวเอง Ender Eye อันเดียวนะครับผมแล้วก็โอเค รอดรอดรอดเว้ยแล้วก็ต้องการ Blaze Rod เพื่อที่ไปเอาลิ้นพันเอาไปทำเป็น Ender Eye นะครับผม อุ้ยชิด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  อู้ตายโอเคไม่เป็นไร เนี่ยครับผม อันนี้เขาเรียกอะไรวะ จีดอ๋อ เดี๋ยวนะ ไม่ อยู่ตรงนี้ นี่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 ครับผม เขาจะมี Rick and Morty Portal Gun นะครับผมแล้วก็ blue portal gun red portal gun แล้วก็ yellow portal gun นะครับผมแล้วก็ในตรงนี้ จะมีอีกนะ เอาอยู่ไหนวะเนี่ย คือเปล่าวะ จำไม่ได้ โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละ โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละครับผม ซึ่งมันจะต้องใช้อะไรบ้างวะ ลืมดู โอเคเอา อ๋อเดี๋ยวผมลืมตรงนี้ โอเคต้องใช้นี่ครับผมต้องใช้เหล็กนะ ต้องใช้เหล็ก Ender Eye แล้วก็กระจกนะครับผมเดี๋ยวผมขอแค่เหล็กนี่ผมมีอยู่แต่ว่าสายไม่แน่ว่ะ น่าจะไม่มีแล้วมั้งนะ โอเค โอ้นี่สาย โอเคนี้พั่วมหาการอยู่แล้วคุณดูดู โอ้ คุยเลย โอเคไม่เป็นไรมันทำให้ผมได้ของเพียบเลย ได้ทรายมาเยอะอยู่นะแต่มันใช้แค่อันสองอันเอง ถือว่าเป็นอันที่ทำค่ายที่สุดเลยนะครับผม ที่เหลือก็ต้องขาย Enderman นะครับผม โอเคไงเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่ผมไปที่ biome crimson ไม่ใช่ crim อะไรวะเนี่ยเป็น biome เขาเรียกว่าอะไรวะ หว่า forest หว่า forest นะครับผมตัดไปเลยโอเคครับผมตอนนี้ผมได้ทำการมาถึงแล้วนะ นี่เลยโอ้โห เจอพอดีเลยเพียบเลย เพียบเลยครับผม ใครได้มาแล้วถึงตัว ไม่ใช่ถึงตัวเอ้ยมันทำการถือบล็อกเนหญ้า netherrack โอเค ซึ่งชื่อผมก็ทำการหาสักพักหนึ่งนะผมจนคนมันทำการ generate นะครับผม เพราะว่าที่อยู่ของมันเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะผมประมาณ300กว่าบล็อกนะ โอ้ย โอเค drop ไหมไม่ drop ครับผมโอเคไม่เป็นไร มา จุบ อ๋อลงไปต้องทำนี้ก่อน ได้มาแล้วครับผมทุกคนอยู่ทำสำรองนะครับผม2อันนะผมจะทำสำรองอันหนึ่ง โอเค Enderman ขอค่าไปเลยแล้วกันนะผม บอกเลยผมว่าปืน portal gun เนี่ยมีอะไรที่เป็นประโยชน์มากนะครับผม แล้วผมก็รู้วิธีการใช้อยู่ด้วยนะผมก็คือมันจะเป็น portal gun ที่แบบสามารถ warp เราไปที่จุดที่เราสามารถ mark ได้นะครับผม แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับในการ์ตูน Rick and Morty นะเพราะว่า มันต้องยิงใส่พวกของแข็งนะครับผม เดี๋ยว Strider ข้างล่างนี้เขาจะเป็น biome Nether Waste นะครับผม ก็คือ biome ทั่วไปของ Nether นะผม โอ้ย ครับทำก็โดนดิครับมาคราวนี้มา สวัสดีแก๊ส โอเค ขอคำคานค่าสุดท้ายก่อนครับผม เพราะว่าผมเนี่ย แบบตายแล้วของไม่ตกนะ ฮึด โอเค ไปครับผม ไม่ใช่นี้เอ้ยพี่แร่อะไรวะ silver โอ้โห map มันไม่โหลดครับผม นี่ไงขอโทษอันนี้ต้องใช้ obsidian นะผมก็เลยไม่เอาอ่ะ เนี่ยมันต้องใช้ obsidian นี่ โอเคนี่ครับผมต้องการอันนี้ โอเคกระจก2อันได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เหล็กอะเหล็ก มา ได้แล้วครับผมเย่ ดูมาดูวิธีการใช้มันกันนะครับผม นี่เลยนะ โอเคเดี๋ยวนี่ไงได้แล้วครับผม นี่เลยนะ โอเค นี่ดูจึ๊กงัวเป็นไงล่ะ คือมันถือว่าเป็นอะไรที่ผมโคตรจะชอบนะครับผมดู ไปตรงใครนู่นเลยนะ คือนี่ เอ้า เข้าไม่ได้วะ เข้าไม่ได้ นี่ดู ผมโอ้โห โคตรชอบอะไอเนี้ย โอเคขึ้นมาก่อน โอเค เดี๋ยวนะ มันผมรู้สึกว่าตรงนี้มันดูแปลกๆจังวะ โอเคกลับบ้านหน่อยตรงนี้มันเหมือนกับแบบโดนผ่าครึ่งวะ เพราะว่าอะไรวะผมเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันใหม่เหรอ ผมไม่รู้อ่ะมีตรงนั้นด้วย โอเค โอเค <laughs> โอเคเล่นหนุกแล้วครับผมงั้นว่าสำหรับคลิปนี้ผมต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผม หากใครชื่นชอบอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย